สวัสดีครับ มาพบกับรุ่งครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อนะครับจาก YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับวันนี้รุ่งครับพามาดูมาชมพามาซื้อพามาวิเคราะห์ที่ดินเหมาะที่ดินสวยที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับ หนองจอกกทมนะครับเขตกรุงเทพนะครับที่ดินแปลงนี้สวยงามมากครับมีเนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวาหรือว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานสามสิบสามตารางวานะครับรุ่งครับเปิดขายเงื่อนไขพิเศษราคาพิเศษอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับฟังก่อนแล้วเข้าไปดูที่ดินจริงกันนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ต้อนรับ อี อี ซี เลยนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับห่างมีนบุรีเพียง สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับห่างหนองจอกเนี่ยสิบกว่ากิโลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ห่างไกลความเจริญละแวกนี้ของเราทั้งหมดเนี่ยมีสามสิบสี่แปลงนะครับขายเกลี้ยงละ เหลือแปลงนี้แปลงเดียวสุดท้ายแล้วนะครับแปลงหมายเลขห้าเนี่ยฮะห้าร้อยสามสิบสามตารางวานะครับเดี๋ยวดูกันนะครับไม่ห่างไกลความเจริญนะครับที่ดินแปลงนี้ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนี่ครับที่ท่านเห็นเนี่ยคือถนนคอนกรีตนะครับในโครงการสนามกอล์ฟนะครับแล้วก็ถนนคอนกรีตนี่กว้างสิบสองเมตรเลยนะครับน้ำไฟพร้อมมากครับน้ำไฟพร้อมแล้วนะครับพร้อมทำธุรกิจพร้อมอยู่อาศัยพร้อม เก็งกำไรนะครับเดี๋ยวเราฟังราคาและเงื่อนไขพิเศษกันเดี๋ยวรุ่งครับพาไปดูไปชมที่ดินจริงกันนะครับเข้าไปเลยนะฮะนี่ฮะ นี่ครับที่ดินตั้งอยู่สุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะครับนี่ครับสภาพที่ดินปัจจุบันเนี่ยเกือบเสมอถนนคอนกรีตในโครงการแล้วนะครับมีการถมไว้บางส่วนแล้วนะครับค่าใช้จ่ายในการถมที่ดินแปลงนี้ไม่น่าเกิน สองแสน นะครับประมาณโดยประมาณนะครับสนใจทักมา inbox มาคุยกันมาคุยรายละเอียดกันเราเปิดราคาและเงื่อนไขพิเศษนะฮะ แปลงนี้นะครับสนนราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาหรือว่าเบ็ดเสร็จนะฮะ หกล้านเก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับสนใจทักมา inbox มาแล้วเดี๋ยวเราฟังเงื่อนไขกันนะครับ ท่านที่สนใจจริงท่านที่อยากได้จริงทั้งเก็งกำไรทั้ง จะทำ ธุรกิจนะครับหรือว่าอยู่อาศัยเนี่ยได้ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเขตพื้นที่สีเขียวนะครับ เราขาย เงินผ่อนได้นะครับสดก็ดีนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับเรายินดีมากเลยนะครับ สนใจต่อรองคุยกันนะครับส่วนท่านที่ ยังไม่อยากควักเงินก้อนใหญ่ๆนะครับ วางดาวกับทางเรานะครับขั้นต่ำ ห้าหมื่น นะครับแปลงนี้นะครับขั้นต่ำ ห้าหมื่น แล้วก็ผ่อนกับทางเราเนี่ยหกสิบเดือนหกสิบงวดแบบ พิเศษไปเลยแบบฟรีดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ดินกันและคุยรายละเอียดกันที่ดินหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตเมื่อกี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับติดถนนคอนกรีตด้านหน้าเนี่ยติดหน้าติดถนนคอนกรีตสามสิบสามเมตรเลยแล้วก็ลึกนะครับลึกตามแนวนะครับเนี่ย ตามแนวเนี้ยมานี่เลยนี่ฮะ อ่าเนี่ยฮะถึงกำแพงนี่เลยนะครับเจ็ดสิบเมตรนะครับสามสิบสามคูณเจ็ดสิบเมตรนะครับที่ดินไม่ได้ลึกมากนะครับเนี่ยฮะ ถมก็โดยประมาณก็ประมาณ สองถึงสาม แสนอย่างที่ว่านะครับอ่า นี่ครับสวยงามมากครับ ไม่ห่างไกลความเจริญนะฮะที่ท่านเห็นฝั่งนู้นเนี่ยหลังคาสีแดงๆฮะ เนี่ยหลังคาสีแดงๆนั่นคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ ทำสัญญาจะซื้อจะขายกับทางเราได้เลยนะครับแล้วก็ ห้าหมื่นเนี่ยท่านเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้ทันทีนะครับแล้ว ท่านลองคิดท่านจะเช่าที่ดินอยู่ใหญ่นะครับหรือว่าท่านจะเก็งกำไรก็เหมาะจริงๆเหมาะมากๆนะครับลงทุนไม่เยอะนะครับ การลงทุนปัจจุบันเนี่ยการลงทุนในที่ดินในอสังหาเนี่ยเสถียรสุดละนะครับเพราะนั้น ท่านที่พอมีกำลังผ่อนทิ้งๆไว้นะครับผ่อนทิ้งๆไว้อนาคตนะครับในอีกห้าปีนะครับราคาก็ยังราคานี้แต่ราคาตลาดหรือว่าราคา อนาคตเนี่ยมันขึ้นแน่นอนนะครับท่านลงทุนในที่ดินเสถียรที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสนใจทักมา inbox มาอย่ารอรีอย่ารอช้านะครับแปลงเดียวสุดท้าย ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงนะครับ นี่ครับตั้งแต่เสานี้เลยนะครับตั้งแต่เสานี้จนถึงนู่นฮะ จนถึงเสาที่มีธงแดงๆนั่นนะครับ ห้าร้อยสามสิบสามตารางวาหกล้านเก้าแสนสองหมื่นบาทสนใจต่อรองเจรจาทักมา inbox มาได้เลยสดโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับหรือว่าท่านที่จะผ่อนทิ้งๆไว้นะครับเก็งกำไรในอนาคตสดใสแน่นอนครับรุ่งครับรับประกันถึง ความเป็นไปได้นะครับวิเคราะห์กันนะครับนี่ครับดูสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆนะครับหายากแปลงสุดท้ายนะครับจากสามสิบสี่แปลงเราเปิดขายเกลี้ยง ในบัดดลในพริบตานะครับแล้วจะรออยู่ใจสนใจทักมา inbox มาได้เลยครับผมรุ่งครับจัดให้แล้วพบกันนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หกฝากนิดนึงครับกดติดตามนะครับ ที่กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ที่ YouTube Channel ที่ดินถูกทำเลดีหนึ่งห้าเก้านะครับรุ่งครับจะสรรหาที่ดินถูกๆทำเลดีๆแบบนี้มาเสิร์ฟถึงมือท่านเลยนะครับแล้วก็พร้อมด้วยเงื่อนไขและแคมเปญพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันจ้า